มาเลเซียตอนนี้ปิดประเทศนะครับทำการล็อกดาวน์การล็อกดาวน์ของมาเลเซียรอบนี้ที่น่าสนใจก็คือว่ามาเลเซียยืนยันที่จะทำการเยียวยาการเยียวยาครั้งนี้ก็ใช้เงินหลายแสนล้านบาท นะครับเพื่อทำการเยียวยาในระลอกแรกแต่จำนวนผู้ติดเชื้อในมาเลเซียถือว่าเยอะถ้าเทียบกับจำนวนประชากรนะครับสำหรับอินเดียยังคงหนักอยู่แต่อย่างไรก็ตามสหรัฐอเมริกายังคงเป็นอันดับหนึ่งของโลก นะครับที่มีผู้ติดเชื้อโควิด -19 เป็นอันดับหนึ่งนะครับและมีผู้เสียชีวิตเป็นอันดับหนึ่งของโลกรองมาเป็นอินเดียบราซิลตามลำดับ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้มาเรื่องราวของการต่างประเทศนะ สถานการณ์ต่างประเทศเนี่ยโควิด -19 ยังคงเป็นประเด็นสำคัญและเรื่อง ซวยๆของทูตประเทศหนึ่งซึ่งปรากฏว่าเมียเป็นคนสร้างเรื่อง ในเชิงปรากฏการณ์ซอรซัมอีกนะครับรัฐบาลเดนมาร์กขอสาธารณสุขทบทวนใช้วัคซีน นะครับ ของเอสตราเซเนกาสู้โควิด -19 นะครับรัฐบาลของเดนมาร์กเรียกร้องให้ทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของประเทศทบทวนการตัดสินใจไม่ใช้วัคซีนโควิด -19 ของจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน และเอสตราเซเนกาหลังจากประสบปัญหาในการขับเคลื่อนโครงการวัคซีนให้เป็นไปตามแผนที่วางไว้เดนมาร์กหยุดใช้วัคซีนทั้งสองตัวเมื่อสัปดาห์ก่อน ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของลิ่มเลือดอุดตันที่รุนแรงเกิดขึ้นน้อยมากในวัคซีนบางรายอย่างไรก็ตามเจ้าที่เดนมาร์กยังเผชิญกับปัญหาความยุ่งยากเกี่ยวกับการส่งมอบวัคซีนของโมเดอร์นาจากสหรัฐอเมริกาส่งผลทำให้ต้องเปลี่ยนการฉีดวัคซีนของทุกคนในเดือนกันยายนนะนี่ก็เป็นอีกประเทศหนึ่งสำหรับโควิด -19 ที่กำลังมีปัญหา ในขณะที่ผลการใช้งานจริงวัคซีนของซีโนแวค นะครับช่วยควบคุมโควิดในเมืองเล็กๆของบราซิล นะครับวัคซีนที่พัฒนาโดยซีโนแวคไบโอเอ็นเทคนะครับที่มีประสิทธิภาพควบคุมโควิด -19 ในผลการศึกษาการฉีดคนในเมืองนะเล็กๆแห่งหนึ่งในบราซิลเมื่อผู้ใหญ่ราวๆ 75% ได้รับวัคซีนโดสที่ 2 ตามรายงานของสำนักข่าวบลูมเบิร์กอ้างอิงผลการศึกษาในเบื้องต้น ผลการศึกษาดำเนินการโดยรัฐบาลแห่งรัฐเซาเปาโลในเมืองเซรานามีประชากร 45,000 คน อาจเป็น ผลชี้ทางแก่ประเทศกำลังพัฒนาเกี่ยวกับจำนวนประชากรมากน้อยแค่ไหน ก็จำเป็นจะต้องเข้าร่วมการฉีดวัคซีนเพื่อก้าวข้ามนะครับโรคระบาดใหญ่ที่กำลังคงอาละวาดหนักในลาตินอเมริกันและดินแดนอื่นๆทั่วโลก ในขณะที่มาเลเซีย ปรากฏว่าอัดงบประมาณเพิ่มอีก 300,000 ล้านเยียวยาก่อนที่จะยกระดับเรื่องของการล็อกดาวน์ นะครับนายกรัฐมนตรี มูลยิดดินยะซินแห่งมาเลเซีย นะครับแถลงอย่างเป็นทางการอัดฉีดงบประมาณเพิ่มเติมอีก 40,000 ล้านลิงกิตหรือราว 302,000 ล้านบาทนะครับก่อนกำหนดมาตรการล็อกดาวน์เข้มข้นขึ้นสกัดการแพร่ระบาดโควิด -19 อย่างรวดเร็วซึ่งปรากฏว่าเป็นสายพันธุ์ใหม่ นะครับประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แห่งนี้กำลังพบเห็นจำนวนผู้ติดเชื้อเอเชียติดเชื้อนะครับสูงขึ้นด้วยจำนวนผู้ติดเชื้อรายวันเกิดมากกว่าในอินเดียด้วยซ้ำหากเทียบในอัตราจำนวนของประชากรมาเลเซียมีผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตรายวันสูงสุด เท่าที่เคยมีมาก่อนแม้ตั้งแต่จำนวนผู้ติดเชื้อและก็เสียชีวิตลดลงมาแล้วก็ตามปรากฏว่ากลับเพิ่มสูงขึ้นอย่างกระทันหันจนต้องมีการล็อกดาวน์แล้วก็ใช้กระบวนการเยียวยาเป็นหลักคิดที่ทำโดยประเทศไทยนะครับซึ่งองค์การอนามัยโลกแนะนำตอนนี้ก็ มาเลเซียก็นำไปใช้ในขณะที่เปรูปรับยอดคนตายโควิด -19 เพิ่มอีกเป็น2เท่า <coughs> ค่าเฉลี่ยต่อหัวสูงที่สุดในโลก นะครับ รัฐบาลของเปรูนะครับเพิ่มยอดผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 เป็น 180,764 รายหรือมากกว่าเดิม2เท่าตัวทำให้เวลานี้กลายเป็นประเทศที่มียอดผู้เสียชีวิตเฉลี่ยต่อหัวประชากรสูงที่สุดในโลกฮะสำหรับเปรูในขณะที่จีน นะครับพบผู้ติดเชื้อไข้หวัดนก H10N3 นะครับ รายแรกของโลก คณะกรรมการสาธารณสุขแห่งชาติของจีนปรากฏว่ายืนยันพบชายวัย 41 ปีในมณฑลเจียงซูทางตะวันออกนะครับ <coughs> ติดเชื้อไข้หวัดนก H10N3 ซึ่งเป็นการ แพร่เชื้อสู่มนุษย์รายแรกของโลกซึ่งก็เกิดขึ้นหลังจากโควิด -19 กลับมาแพร่ระบาดอีกรอบหนึ่งในประเทศจีน นะครับในขณะที่ฟิลิปปินส์ขยายเวลาคุมโรคนะครับแบนผู้เดินทางจาก 7 ประเทศนะครับถึงกลางเดือนมิถุนายน ประธานาธิบดี โรดริโก ตูเตเต้แห่งฟิลิปปินส์มีคำสั่งขยายเวลาควบคุมโควิด -19 ในกรุงมะนิลา และพื้นที่ใกล้เคียง จนถึงเดือนมิถุนายนนะครับหลังผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายวันแดนกาตาล็อกพุ่งสูงถึงจุดพีคในเดือนเมษายน เริ่มมีแนวโน้มชะลอตัวลง นะครับรัฐบาลฟิลิปปินส์กำหนดให้กิจกรรมทางศาสนามีผู้เข้าร่วมได้ไม่เกิน 30% ของจำนวนบรรจุสถานที่ ส่วนร้านอาหารสามารถรับลูกค้านั่งทานได้ไม่เกิน 20% โดย คำสั่งนี้ครอบคลุมพื้นที่ เมโทรมะนิลาประกอบไปด้วย 16 เมืองที่มีประชากร รวมกันอย่างน้อย 13 ล้านคนและจังหวัดใกล้เคียง ในขณะที่ เม็กซิโกโวยสหรัฐอเมริกานะครับปรากฏว่าสนับสนุนเงิน NGO แทรกแซงกิจการภายในของประเทศ นะครับประธานาธิบดี อันเดรส มาริเอล โลเปส เบราดอร์นะครับแห่งเม็กซิโกนะครับระบุการที่สหรัฐอเมริกาใช้เงินสนับสนุนกลุ่ม NGO ต่อต้านคอร์รัปชัน ที่วิจารณ์รัฐบาลของเขาเทียบเท่ากับเป็นการแทรกแซงกิจการภายในประเทศ นะครับปรากฏว่าโซเปสนะครับ เคยเผยแพร่ว่าวันที่ 7 พฤษภาคมที่ผ่านมาได้ร้องขอให้สหรัฐอเมริกายืนยันว่าพวกเขาได้รับได้มอบเงินจำนวน 1.8 ล้านดอลลาร์สหรัฐแก่กลุ่ม ต่อต้านคอร์รัปชันเม็กซิกันองค์กรที่ไม่แสวงหากำไรหรือองค์กรเอกชนนะภาครัฐนะครับหรือ NGO ตั้งแต่ปี 2018 จริงหรือไม่ผู้นำรายนี้เปิดเผยว่าจนถึงเวลานี้เขาไม่รับคำตอบจากอเมริกัน ผู้นำฝ่ายซ้ายนะครับกล่าวหา NGO ดังกล่าวเชื่อมโยงกับบรรดาพรรคฝ่ายค้านที่กำลังหาทาง นะครับครอบครองเสียงข้างมากในสภาล่าง นะครับในศึกเลือกตั้งกลางเทอมหน้าซึ่งจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 6 มิถุนายน กลุ่มต่อต้านคอร์รัปชันของเม็กซิโกออกมาปกป้องภารกิจของพวกเขาจากการวิจารณ์ ของ โลเปสนะครับโดยยืนกรานมันมีความชอบธรรมทางกฎหมายอย่างที่สุดฮะซึ่งก็คุ้นๆนะฮะเรื่องของการแทรกแซงกิจการภายใน คงเป็นอย่างที่ผมเรียนไว้นะครับว่ามันเป็นแบบนี้สหรัฐใช้แบบนี้ในขณะที่ มีข่าวลือว่าพรรคแรงงานของเกาหลีเหนือเตรียมตั้งตำแหน่งใหม่ มีอำนาจรองจากคิมจองอึนนะครับรอยเตอร์รายงานว่าพรรคแรงงานแห่งเกาหลีเหนือได้แก้ กฎเกณฑ์นะครับให้พรรคตั้งตำแหน่งผู้นำลำดับที่2ถือว่ามีอำนาจเป็นรองมาจากประธานาธิบดีคิมจองอึน ระหว่างที่ผู้นำเกาหลีเหนือต้องปรับปรุงระบบทางการเมืองภายในใหม่เพื่อทำการกระชับอำนาจ รอยเตอร์รายงานว่าสำนักข่าวยอนฮับของเกาหลีใต้ นะครับรายงานเรื่องการอ้างอิงแหล่งข่าวที่ไม่เปิดเผยใกล้ชิดกับเกาหลีเหนือระบุว่าผู้นำ จะดำรงตำแหน่งใหม่ในฐานะเลขาธิการคนที่1และทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินการนะครับประชุมในนามของประธานาธิบดีคิมจองอึน นะครับ ในขณะที่เหตุการณ์นาทีชีวิตนะปรากฏว่าจระเข้ตัวใหญ่ซุ่มเงียบ นะครับล่าเหยื่อน้องหมาเดินอยู่ริมฝั่งนะครับสื่อสังคมออนไลน์ถ่ายทอดคลิป สยองนะครับนาทีที่จระเข้ขนาดใหญ่ตัวหนึ่งนะครับโจมตีสุนัขและลากลงไปในน้ำแต่เหตุการณ์เรียกประเด็นถกเถียงกันอย่างเผ็ดร้อน นะครับบางส่วนวิจารณ์ว่าผู้ถ่ายคลิปที่นั่งเฉยไม่แทรกแซงการเข้าช่วยเหลือ สุนัขนะซึ่งสุนัขก็มาหากินที่บริเวณริมน้ำเพื่อหาปลา ไปทาน เหตุการณ์ที่ปรากฏว่าทำทูตซวยฮะคู่สมรสพาซวยเบลเยียมสั่งปลด ทูตประจำเกาหลีใต้เส้นปมเมียกลางตบหน้าพนักงานร้านเสื้อผ้านะครับ รัฐบาลของเบลเยียมนะครับเรียก ตัวเอกอัครราชทูตเกาหลีใต้กลับประเทศนะครับหลังภริยาทูตก่อเหตุลงไม้ลงมือกับพนักงานร้านขายเสื้อผ้าในกรุงโซลจนเป็นคลิปอื้อฉาวเกิดขึ้นกระทรวงการต่างประเทศของเบลเยียมบอกว่ารัฐบาลเล็งเห็นว่า เอกอัครราชทูตปีเตอร์ เลสคูเฮีย ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ต่อไปอย่างราบรื่น เหตุการณ์บานปลาย นะครับปรากฏว่าภรรยาของทูตเบลเยียมซึ่งมีเรื่องวิทะเลาะวิวาทกับพนักงานเสื้อผ้า2คนเมื่อเดือนเมษายน โดยกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพเหตุการณ์ภรรยาทูตวัย 63 ปีเข้าไปตบหน้าพนักงานโต้เถียง กันในเรื่องของการขโมยสินค้าตำรวจเกาหลีใต้ยอมรับนะครับในช่วงกลางเดือนว่าคงไม่สามารถเอาผิดกับนาง เชียงได้เนื่องจากมีเอกสิทธิ์คุ้มครองทางการทูตทว่าล่าสุดนะครับรัฐบาลของบรัสเซลส์ยืนยันแล้วจะขอสละสิทธิ์ในกรณีนี้ นะครับปรากฏว่าเลสคุเฮียเริ่มเข้าตำแหน่งเอกอัครราชทูตเบลเยียมนะครับประจำเกาหลีใต้ตั้งแต่ปี 2018 นะครับแม้เจ้าตัวจะ มีสถานะทางการทูตออกมาขออภัยแล้วก็ตามแต่เรื่องนี้เป็นกระแสที่ถูกพูดถึงและมีการกระทบถึงความสัมพันธ์ระหว่างเบลเยียมกับเกาหลีใต้ ในเชิงการวิเคราะห์จะเห็นว่าทั้งเบลเยียมและเกาหลีใต้พอมีเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ขึ้นเขาตัดสินใจที่จะถอนทูตของเขานั้นกลับประเทศทันทีฮะเพื่อไม่ให้เกิดความบาดหมางนะครับและที่สำคัญก็คือว่ายังคงให้มีการดำเนินคดีกับภรรยาของทูตต่อไป นะครับอีกประเด็นที่น่าสนใจก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสำหรับสถานการณ์โควิด -19 ที่ยังคงมีการแพร่ระบาดไปทั่วโลก หลักคิดของมาเลเซียนะครับที่เกิดการแพร่ระบาดโควิด -19 โดยใช้มาตรการล็อกดาวน์จากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการเยียวยานะครับเพื่อลดการต่อต้านและช่วยเหลือประชาชนในยามสถานการณ์วิกฤตคงเป็นประเด็นหลักๆที่น่าสนใจในขณะนี้ส่วนเรื่องของสุนัขที่โดนจระเข้ เขมือบขณะที่ไปหาอาหารบริเวณริมน้ำนะฮะก็เป็นประเด็นคลิปไวรัลที่เกิดขึ้นในอินเดียนะครับในส่วนของเม็กซิโกก็คงทำให้เราเห็นชัดเจน นะครับที่ปรากฏว่าสหรัฐอเมริกาใช้ NGO เข้าไปทำการแทรกแซงกิจการภายในในหลายๆประเทศ เรื่องการแทรกแซงกิจการภายในนั้นผมเรียนหุ้นส่วนย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับหลักนี้เรียกว่าถอยทางยุทธศาสตร์แล้วก็รุกทางยุทธวิธีนะครับถอยทางยุทธศาสตร์นั้นเริ่มต้นราวประมาณปี 2500 เป็นต้นมานะครับสหรัฐอเมริกาได้มีการถอนกำลังทหารฝั่งยุโรปก็จะถอนกำลังทหารออกจากประเทศที่เข้าทำการรุกรานแล้วก็ให้ NGO สนับสนุน NGO ทำการแบ่งแยกประเทศให้คนภายในประเทศ รบกันเองสู้กันเองนะโดยมีเงินของสภาคองเกรสโดยประสานงานของมูลนิธิจอร์จโซลอสพ่อมดทางการเงิน ผ่านมายัง NGO นะครับจากนั้นก็เกิดการแพร่กระจายไปยังกลุ่ม NGO ต่างๆแล้วเข้าทำการแทรกแซงกิจการภายในของแต่ละประเทศองค์กรเหล่านั้นก็จะอ้างสิทธิเสรีภาพอ้างเรื่องการต่อต้านคอร์รัปชัน นะครับเป็นองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรแต่ไม่ได้จดทะเบียนภายในประเทศนะครับเป็นองค์กรลอยๆขึ้นมาไปรับเงินจากต่างประเทศมาทำกิจกรรมจัดกิจกรรมนะครับเพื่อต่อต้านประเทศของตัวเองเพื่อต่อต้านการดำเนินการของรัฐบาลของตัวเองเพื่อเปิดทางให้นะสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นคนกลางเข้ามาทำการเจรจา และเข้ามาแทรกแซงกิจการภายในซึ่งหลักใช้หลักการปลูกฝังทางความคิดครอบงำทางความคิดจนกลายเป็นอุดมการณ์จากนั้นเข้าสู่การชุมนุมโดยสงบนะครับแล้วก็ก้าวเข้าสู่สงครามการเมืองและการก่อการร้ายนะครับในที่สุดตามลำดับเหตุการณ์นี้กำลังเกิดขึ้นในบราซิลจนประธานาธิบดีต้องออกมาโวยวายเพราะว่าประเทศของเขากำลังระส่ำระสายจากการออกมาเคลื่อนไหวของกลุ่มที่เรียกว่า NGO ที่รับเงินจากสหรัฐอเมริกา นะครับในขณะที่เหตุการณ์ในมาเลเซียตอนนี้ปิดประเทศนะครับทำการล็อกดาวน์การล็อกดาวน์ของมาเลเซียรอบนี้ที่น่าสนใจก็คือว่ามาเลเซียยืนยันที่จะทำการเยียวยาการเยียวยาครั้งนี้ก็ใช้เงินหลายแสนล้านบาท นะครับเพื่อทำการเยียวยาในระลอกแรกแต่จำนวนผู้ติดเชื้อในมาเลเซียถือว่าเยอะถ้าเทียบกับจำนวนประชากรนะครับสำหรับอินเดียยังคงหนักอยู่แต่อย่างไรก็ตามสหรัฐอเมริกายังคงเป็นอันดับหนึ่งของโลก นะครับที่มีผู้ติดเชื้อโควิด -19 เป็นอันดับหนึ่งนะครับและมีผู้เสียชีวิตเป็นอันดับหนึ่งของโลกรองมาเป็นอินเดียบราซิลตามลำดับ นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
หลายหลายคน แยกว่าเรายังไม่ท้อ ไอเราเจอแค่นี้นี่มันไม่เท่าไร
มีคนลำบากกว่าเรา ยังเอาชนะได้ แล้วเราจะยอมแพ้ง่ายๆได้อย่างไร
เรา รู้ดี ยอมเหนื่อยไปเพื่อใคร พลัง ที่ทุ่มเทให้ยังเหลือเท่าไร
แม้วันนี้ยัง ไม่ได้ดังตั้งใจ แต่เรายังมีลมหายใจอยู่ ไม่ยอม
ขอตั้งปณิธานฟ้าดินเป็นพยานเราจะสู้ไปด้วยกัน ข้ามผ่านไปด้วยกันอดทนไว้ ปณิธาน ฟ้าดินเป็นพยานเราจะสู้ไปด้วยกัน ข้ามผ่านไปด้วยกัน
วัน
เวลา โอกาสคนต่างกัน แต่ใจ ที่มุ่งมั่น จะพาเราก้าวไป
ต้องกล้าคิดกล้าทำต้องกล้าตัดสินใจ วิกฤตเป็นโอกาสให้ฟื้นสู้ได้
ขอตั้งปณิธานฟ้าดินเป็นพยานเราจะสู้ไปด้วยกัน ข้ามผ่านไปด้วยกันอดทนไว้ ปณิธานฟ้าดินเป็นพยานเราจะสู้ไปด้วยกัน ข้ามผ่านไปด้วยกัน ปณิธานฟ้าดินเป็นพยานเราจะสู้ไปด้วยกัน ข้ามผ่านไปด้วยกัน